วันนี้นะครับหลายๆคนถามหนูเวลาหนูไลฟ์ Facebook ในช่องเพจของสวนสนุกแคคตัสนะครับก็ถามว่าเอ้ยตอมันฟีบหัวไม้มันก็มันก็เหมือนจะโตนะแต่มันตอมันไม่เต่งไม่ตึงเลยปัญหามันคืออะไรวันนี้จะมาไขข้อข้องใจกับคำถามนี้ที่ทุกคนข้องใจตอนี่เหี่ยวนะตอยาวตอใหญ่แต่ว่าเหี่ยวหัวไม้ก็มีหน่อนะแต่มันไม่สมบูรณ์อะตอแบบเนี้ยเนี่ยตอมันดุกดิกดุกดิกดุกดิกเนี้ยทำยังไงนะครับผมง่ายๆเลย เราตัดไฟเนี่ยต้นลงล่อรากใหม่ สวัสดีครับหนูโก๊ะตี๋อารามบอยนะครับต้อนรับทุกคนสู่โก๊ะตี๋ Channel นะครับช่อง YouTube ของหนูเองกราบขอบคุณนะครับทุกการกด Subscribe นะครับหรือว่าหนูลงคลิปอะไรไปก็ทุกคนก็มาคอมเมนต์นะครับหรือว่าถ้ามีคำถามอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องแคคตัสคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับและถึงฝากไปถึงสปอนเซอร์ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ <laughs> อยากจะเข้ามา สนับสนุนนะครับได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าจะ insert ให้เงาวับ นะเยี่ยมวันนี้นะครับหลายๆคนถามหนูเวลาหนูไลฟ์ Facebook ในช่องเพจของสวนสนุกแคคตัสนะครับก็ถามว่าเอ้ยตอมันฟีบหัวไม้มันก็มันก็เหมือนจะโตนะแต่มันตอมันไม่เต่งไม่ตึงเลยปัญหามันคืออะไรวันนี้จะมาไขข้อข้องใจกับคำถามนี้ที่ทุกคนข้องใจนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดในการทำให้ไม้เต่งตึงครับ พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม มาพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับดูก่อนนะฮะว่าต้นนี้เป็นไงตอนี่เหี่ยวนะตอยาวตอใหญ่แต่ว่าเหี่ยวหัวไม้ก็มีหน่อนะแต่มันไม่สมบูรณ์อะตอแบบเนี้ยเนี่ยตอมันดุกดิกดุกดิกดุกดิกเนี้ยทำยังไงนะครับผมง่ายๆเลย นี่คือเหตุผลที่หนูบอกว่าทำไมนะครับเราต้องต้องบ้างเพราะว่ามันจะมีหน่อเห็นไหมมีหน่อตรงโคนมันก็ไม่ส่งต้นไม้ไงวิธีการแก้แบบนี้นะครับเนี่ยเราบ้างไปหมดแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่เต่งไม่ตึงนะครับง่ายนิดเดียวครับ ตัด ตัดทิ้งเลยเห็นไหม ตอที่มีรากตัดทิ้งเลยหลังจากนั้นนะครับเราก็มา อืม อืมอ้าวแล้วรากล่ะ เดี๋ยวมานะครับ นี่คือการแก้ปัญหานะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยรากที่อยู่ตรงเนี้ย บางทีมันมีเชื้อโรคนะครับมันต้องการไปบำรุงต้นนู้นต้นนี้บำรุงกิ่งก้านสาขาจะให้โตมาไม่ต้องนะเราตัดไฟเนี่ยต้นลมล่อรากใหม่มับ เสร็จแล้วทำไม ยังไม่ปลูกยังไม่ปลูกยังไม่ปลูกอันนี้เนี่ยผึ่งไว้แห้ง ผึ่งไว้แห้งสักสามวันนะครับสามถึงสี่วันนะครับแล้วก็มามาปลูกลงดินแล้วก็ไว้แดดรำไรนะครับเราจะรู้สึกว่าต้นไม้เรากระปรี้กระเปร่าก็ต่อเมื่อมันเริ่มตึงหัวไม้เริ่มเปลี่ยนสีจากสีแห้งๆเงี้ยกลายเป็นสีสันที่สดใสแสดงว่ารากเริ่มมาแล้วนี่เห็นไหม ไม่มีเชื้อโรคอยู่แล้วนะครับหนึ่งหัวผ่านไปอันนี้ล่ะโอ้โหตอยาวซะด้วยนะฮะตอสวยซะด้วยนะครับตรงนี้คอดใช่ไหมเห็นไหมนะฮะคอด โอ้โหลงตาตอยาวโดกไปเดกมานะครับผมไม่ไม่ไม่ยากครับ จบปลูกใหม่หลังจากนั้น สวยงามนะครับแล้วก็ตัดแต่งตูดของเขาให้ให้นูให้เนียนสวยงาม นะนี่สังเกตว่า ถ้าตรงกลางเนี่ยไม่มีแกนสีน้ำตาลไม่มีแกนสีดำแสดงว่าโอเคไม่มีเชื้อโรคแล้วนะครับ ง่ายไหมนี่ฮะ <laughs> แค่นี้
มีดเอามาทำไมตั้งเยอะแยะ
ก็มาให้เลือกไง ชอบอันไหนก็เอานั้น ใช้แค่มีดอย่างเดียว แต่ว่ามีห้าอันก็แบบเราอยากทำอันไหนก็ใช้อันนั้นเข้าใจปะ
ก็คืออยากโชว์ว่าแบบมีเยอะ
เออ ทำไมอ่ะกูมีเยอะมันหนักหัวมึงอ่ะ ก็ ก็อยากให้รู้ว่าเอออยากจะใช้อันไหนก็ก็ใช้ไปแค่นั้นเองนี่ฮะแต่บางครั้งบางทีถ้าเราเสียดายตอไม่อยากตัดนะครับ นะก็มีอีกวิธีหนึ่งเนี่ยเห็นไหมหนูจะบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยนะมันมีต้นใหม่ขึ้นมาอันนี้เราเสียดายตอนะเราไม่อยากตัดก็ได้นะแก้ไขปัญหาด้วยการ ตัด ตรงที่มันเนี่ยทิ้งไปตอมันยังสมบูรณ์นะครับรากอย่างเงี้ยรากมันเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวหนูไปล้างน้ำมาให้ดูว่ารากเก่าเป็นยังไงแป๊บนึง มองมันก็แค่ล้างหน้า ล้างหน้านี่ก็ไม่เกี่ยวกูร้อน อันนี้คือนะครับต้นไม้ที่ท่านปลูกมานานแล้วเห็นไหมฮะรากมันก็อาจเป็นปูดเป็นปมนะเดี๋ยวให้ดูนะฮะอ่ะให้ดูว่าอย่างเงี้ยรากมันเก่าทำไมต้นไม้ถึงฟีบทำไมต้นไม้ถึงแบนเพราะรากมันเก่าวิธีแก้ง่ายๆก็คือค่อยๆตัด อืมตัด จึ๊บ อืม เราก็จะดูว่าตรงไหนมันมีเชื้อโรคอยู่ไหมถ้ามีเชื้อโรคเนี่ยมันไม้มันจะไม่โตคือนี่อย่างงี้แกนสีดำๆอย่างงี้เราไม่เอาเราก็ นะตัดนี่เห็นไหมนี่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  อันนี้คือที่รากก็มีเยอะแต่ทำไมไม่โตสักทีต้นไม่ตึงนี่นี่พวกนี้ทำให้ทำให้ต้นไม่ตึงนะฮะเราก็ต้องต้องปาดไป นะ อ่าสังเกตได้เลยว่ามันขาวจั๊วแล้วเนียนกริบแบบนี้ นะฮะแบบนี้ก็คือ ทิ้งไว้นะสักสองวันสามวันจนแผลแห้งแล้วนำไปปลูกใหม่พอรากมาปุ๊บเนี่ยโอ้โห เต่งตึงสวยงามนะฮะนะฮะอันนี้คือปัญหาของ ของหัวไม้โตนะฮะแต่ตอเขาเรียกว่าตอไม่ตึงนะครับก็เลยมาแก้ปัญหาให้กับพี่ๆน้องๆในสวนสนุกแคคตัสอันนี้คือตอติดเชื้อนะครับ รากมีปัญหาเห็นไหมแต่ว่าบอกเลยว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะบอกให้ว่าทำยังไงอั้นให้มันโตเฉพาะที่ให้มันตึงเฉพาะต้นมันคือการอั้นไม่ใช่อั้นขี้อั้นเยี่ยวอั้นไม้นี่แหละ นะครับคลิปหน้าเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกด subscribe นะครับมีกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนจะกดอะไรก็กดไปอะไรที่มันกดได้ก็กดไปนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็จะมาไขข้อข้องใจกับปัญหาทุกๆปัญหาที่ทุกคนมีวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับ ช่องโก๊ะตี๋ Channel นะครับ มันเป็นคอนเซ็ปต์ไงพอลาแล้วต้องเอาผ้าปิดใช่ไหม หนึ่งสอง <laughs>